สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะครูชมอยากจะมาแนะนำโรงเรียนมัธยมนะคะที่ประเทศอังกฤษที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งค่ะโรงเรียนที่เรากำลังมาชมอยู่นี่นะคะมีชื่อว่าโรงเรียน Trent College ค่ะอยู่ในเขตเมือง Nottingham นะคะแล้วก็ติดกับ Derbyshire นั่นเองโรงเรียนแห่งนี้มีความน่าสนใจยังไงกันบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันค่ะ ประวัติคร่าวๆของโรงเรียน Trent College นะคะก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1868 ค่ะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะใช้เป็นโรงเรียนประจำนะคะสำหรับนักเรียนชายล้วนแล้วก็เป็นนักเรียนที่มาจากชนชั้นกลาง ต่อมานะคะก็ได้ทำการเปิดให้เป็นโรงเรียนแบบสหศึกษาแล้วก็รับนักเรียนหญิงด้วยค่ะ โรงเรียนแห่งนี้นะคะเคยเป็นโรงเรียนมัธยมของหม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมชนะคะอดีตนายกรัฐมนตรีไทยและก็น้องชายของท่านก็คือหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชทั้งสองท่านเคยมาศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียน Trent College ค่ะ ปัจจุบันนะคะโรงเรียน Trent College เนี่ยมีนักเรียนอยู่ที่ประมาณ 1,000 คนโดยประมาณค่ะรับนักเรียนตั้งแต่อายุ 11 ปีขึ้นไปจนกระทั่งถึงอายุ 18 ปีค่ะซึ่งสำหรับนักเรียนต่างชาตินะคะสามารถที่จะเข้ามาเริ่มเรียนได้นะคะตั้งแต่ระดับ Year 9 ขึ้นไปนะคะซึ่งเรียกว่าหลักสูตร GCSE นั่นเองค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะโรงเรียน Trent College รับนักเรียนจากทั่วโลกเลยค่ะแล้วก็มีนักเรียนไทยเรียนอยู่ที่นี่ด้วยซึ่งเป็นโรงเรียนที่ไม่อยู่ไกลจากตัวเมืองนะคะอยู่ในเขตชุมชนที่มีความสวยงามสงบและก็เป็นมิตรที่สำคัญปลอดภัยด้วยนะคะเพราะว่านักเรียนต่างชาติเนี่ยส่วนมากแล้วเขาก็จะพักกันอยู่ในหอพักของทางโรงเรียนค่ะ นักเรียนที่เรียนอยู่ในโรงเรียน Trent College นะคะนอกจากจะได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดีในเรื่องของวิชาการแล้วยังได้รับโอกาสที่จะทำกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจมากมายไม่ว่าจะเป็นกีฬาดนตรีนะคะศิลปะหรือว่าเรื่องใดๆที่สามารถที่จะส่งเสริมให้นักเรียนนะคะสามารถที่จะแสดงออกถึงความสามารถของตัวเองได้อย่างเต็มที่ทางโรงเรียน Trent College เนี่ยเขาก็จะมีหลักสูตรนะคะแล้วก็มีคุณครูที่พร้อมจะดูแลอย่างเต็มที่ตลอดเวลาเลยค่ะ วันนี้นะคะครูชมก็เลยได้โอกาสที่จะมาดูสถานที่จริงที่โรงเรียน Trent College กันนะคะโดยที่ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นแล้วก็เป็นมิตรมากๆเลยนะคะจาก ครูแล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะรวมถึงมีน้องนะคะที่เป็นนักเรียนคนไทยเนี่ยเรียนอยู่ที่นี่เนี่ยได้พาครูชมทัวร์เที่ยวทั่วทั้งโรงเรียนเลยนะคะ ภายในอาคารเก่าแก่โบราณแห่งนี้นะคะก็จะมีห้องเรียนนะคะมีที่พักแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือจะมีโบสถ์นะคะอยู่ภายในตัวโรงเรียนด้วยซึ่งโบสถ์เนี่ยก็เป็นสไตล์ค่อนข้างจะคลาสสิกเลยนะคะสวยงามอลังการมากๆเลยค่ะ เราเดินไปดูที่หอพักของนักเรียนหญิงกันหน่อยดีกว่านะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเขาพาเรามาดูหอพักสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมปลายค่ะ ซึ่งแยกออกมาเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ มีที่สำหรับสันทนาการร่วมกันนะคะ ห้องรับประทานอาหาร ห้องอ่านหนังสือ แล้วก็ห้องทำกิจกรรมด้วยค่ะ มองออกมาโอ้โหวิวสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็นักเรียนหญิงเนี่ยเขาก็จะตกแต่งห้องได้สวยงามน่ารักตามสไตล์ของแต่ละคนเลยค่ะ มีห้องครัวด้วยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำรวมค่ะสำหรับเอาไว้ใช้ร่วมกันนะคะ สร้างบรรยากาศให้เหมือนกับเราอยู่ในบ้านนะคะ แล้วก็ใช้เวลาร่วมกันกับเพื่อนๆ เพื่อที่จะเรียนหนังสือแล้วก็หาประสบการณ์ไปด้วยกันค่ะ นอกจากที่พักที่น่ารักแล้วนะคะ ยังจะมีสถานที่สำหรับให้นักเรียนเนี่ยได้ใช้เป็นสถานที่ฝึกนะคะ ทักษะต่างๆที่น่าสนใจเราไปดูกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ นี่คือโรงละครนะคะ ซึ่งเปิดเอาไว้สำหรับให้นักเรียนเนี่ยได้ทำกิจกรรมนะคะ ในเรื่องของการแสดง ส่วนนี้ก็คือเป็น Art Studio นะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าสตูดิโอของเขาเนี่ยมีหลากหลายนะคะ ทั้งงานเขียนงานปั้นจิตรกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็มีงานภาพพิมพ์ด้วยค่ะใหญ่โตมากๆเลย นอกจากนั้นแล้วนะคะ บริเวณโดยรอบนะคะของโรงเรียนเนี่ยก็มีบรรยากาศสวยงามนะคะ เหมาะสำหรับการถ่ายรูปมากๆเลย เขาก็มีชมรมถ่ายภาพด้วยนะคะ ส่วนทางนี้นะคะ เป็นตึกที่มีความพิเศษ เพราะว่าด้านในมี Thai Lecture Theater อยู่ด้วยค่ะ น้องที่เรียนอยู่ที่นี่เล่าให้ฟังว่ามีศิษย์เก่าคนไทยนะคะ ได้มาสร้างนะคะ Thai Lecture Theater ไว้ที่นี่เพื่อที่จะเป็นอนุสรณ์ว่าที่นี่เนี่ยเคยมีนักเรียนไทยมาเรียนอยู่ที่นี่นะคะ ซึ่งเขาก็ยังได้ใช้จริงจนถึงทุกวันนี้นะคะ เลยถือว่าประเทศไทยเนี่ยก็มีส่วนนะคะในประวัติศาสตร์อันยาวนานของโรงเรียน Trent College ค่ะ ส่วนที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือห้องสมุดของโรงเรียนค่ะ ซึ่งเพียบพร้อมไปด้วยหนังสือนะคะ ทั้งหนังสือวิชาการแล้วก็หนังสือเพื่อที่จะเสริมสร้างจินตนาการของนักเรียนค่ะ มีความคลาสสิกนะคะ สวยงามมากๆเลย นี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดนะคะของโรงเรียน Trent College ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ใครที่อยากจะมาเรียนต่อที่อังกฤษนะคะ ระดับมัธยมศึกษา สามารถที่จะติดต่อครูชมได้นะคะ หรือว่าใครที่อยากจะมาเยี่ยมชมโรงเรียนก็สามารถติดต่อได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ